ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่าคำว่า losers average losers นะคะนัยยะของคำนี้เนี่ยจริงๆแปลง่ายๆก็คือผู้แพ้ถัวเฉลี่ยขาลงนะคะข้อดีก็คือเราได้ของในต้นทุนที่ถูกลงแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันค่ะคือถ้าหุ้นหรือว่าสินทรัพย์นั้นเนี่ยร่วงลงไปอีกนะคะเราอาจจะเผชิญกับแรงขาดทุนหนักกว่าเดิมก็ได้มาดูอีกกลยุทธ์หนึ่งกันบ้างนะคะในช่วงที่ราคาหุ้นราคาสินทรัพย์ปรับตัวลงมาบางคนเขาใช้การ cut loss หรือว่าการตัดขาดทุนค่ะวันนี้ New Gen จะมาไขข้อข้องใจนะคะว่าแต่ละวิธีเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างแล้วก็จริงๆแล้วเหมาะกับใครเหมาะกับกลยุทธ์แล้วก็เป้าหมายการลงทุนแบบไหนนะคะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor หุ้นร่วงๆถัวเฉลี่ยหรือตัดขาดทุนดีเชื่อว่า New Gen หลายคนมีคำถามแบบนี้นะคะไม่ใช่แค่ New Gen หรอกค่ะใครลงทุนมาแล้วเนี่ยจะ5ปี10ปี20ปีบางทีก็ยังสงสัยนะคะว่าแต่ละจังหวะที่หุ้นร่วงลงสินทรัพย์ราคาลดลงเนี่ยเราควรทำอย่างไรนะคะเพราะว่าน่าจะมี2กลยุทธ์หลักๆที่เราเห็นกันนะคะบ้างก็บอกว่างั้นขอถัวเฉลี่ยละกันนะคะเพราะว่าไหนๆราคาก็ร่วงลงมาแล้วซื้อเพิ่มในราคาที่ต่ำลงจะได้ต้นทุนโดยรวมที่ลดลงด้วยนะคะแต่บางคนก็บอกว่าแบบนั้นอาจจะไม่ถูกซะเสมอไปเพราะว่าถ้ามันปรับตัวลงมาเนี่ยเราควรจะตัดขาดทุนหรือว่า cut loss มากกว่านะคะวันนี้ New Gen จะมาไขข้อข้องใจนะคะว่าแต่ละวิธีเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างแล้วก็จริงๆแล้วเหมาะกับใครเหมาะกับกลยุทธ์แล้วก็เป้าหมายการลงทุนแบบไหนนะคะมาดูหลักการแรกก่อนแล้วกันนะคะการถัวเฉลี่ยขาลงนะคะหรือว่า averaging down นะคะซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะมีคำหนึ่งค่ะที่ถือว่าเป็นคำที่โด่งดังมากเลยนะคะก็คือคำว่า losers average losers นั่นเองนะคะซึ่งเขียน losers เหมือนกันแต่ว่านัยยะของคำหน้ากับคำหลังต่างกันนะคะนัยยะของคำนี้เนี่ยจริงๆแปลง่ายๆก็คือผู้แพ้ถัวเฉลี่ยขาลงนะคะนั่นแปลว่าเขามองว่าใครที่ถัวเฉลี่ยขาลงอาจจะเป็นคนที่ลงทุนแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ค่ะคำพูดนี้นะคะเป็นของ Paul Tudor Jones นั่นเองนะคะเขาถือว่าเป็นเทรดเดอร์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของโลกเลยค่ะภาพนี้ที่เห็นนะคะก็คือตัวของ Tudor Jones เนี่ยแหละค่ะที่เขาเนี่ยแปะคำไว้ด้านหลังนะคะซึ่งเป็นคำที่หลายคนเนี่ยพอเห็นแล้วก็จะนึกถึงคนคนนี้นะคะแต่ก่อนอื่นค่ะเรามาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าถัวเฉลี่ยขาลงคืออะไรและทำไมตัวเขาเองเนี่ยถึงมองว่าผู้แพ้เท่านั้นแหละถึงจะทำแบบนั้นนะคะการถัวเฉลี่ยขาลงนะคะก็คือเวลาที่เราเห็นราคาของหุ้นราคาของสินทรัพย์เนี่ยปรับตัวลงมาค่ะและบางคนที่ตัดสินใจถัวเฉลี่ยขาลงก็เพราะว่าเขามองว่านี่แหละเป็นโอกาสไหนๆของที่มีอยู่นั้นราคาลดลงมาเหมือนเราได้ซื้อของเซลล์แล้วทำไมเราจะไม่ซื้อเพิ่มนะคะซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยเติมหุ้นเข้าไปเติมสินทรัพย์เข้าไป อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราเนี่ยซื้อหุ้น A ครั้งแรก 100 หุ้น ในราคาหุ้นละ 10 บาทนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือต้นทุนเฉลี่ยของพอร์ตเราก็จะอยู่ที่ 10 บาทต่อหุ้นใช่ไหมคะ หลังจากนั้นถ้าเวลาผ่านไปบังเอิญว่าราคาหุ้น A เนี่ยมันร่วงลงมาค่ะร่วงลงมาเหลือ 8 บาทต่อหุ้น เราเติมไปจำนวนเท่าเดิมก็คือ 100 หุ้นนะคะ แปลว่าเราจะใช้ต้นทุนต่ำลงจากเดิม 100 หุ้น 10 บาท เราเติม 1,000 บาท แต่ว่าพอ 100 หุ้น 8 บาท เราใส่เงินเข้าไปแค่ 800 บาทค่ะ สุดที่แล้วพอร์ตของเรานะคะจะมี 200 หุ้น ด้วยต้นทุน 1,800 บาท นั่นก็แปลว่าเฉลี่ยแล้วราคาของเราจะอยู่ที่หุ้นละ 9 บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ถ้าดูผิวเผินก็ดูเหมือนดีถูกไหมคะ เพราะว่านั่นหมายความว่าเราได้ของแบบเดิมในราคาที่ลดลงเหมือนที่บอกว่าเหมือนซื้อของเซลล์นั่นแหละ เอ๊ะ แต่ทำไมมันถึงไม่ดีแบบนั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆข้อดีก็คือเราได้ของในต้นทุนที่ถูกลง แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันค่ะ คือถ้าหุ้นหรือว่าสินทรัพย์นั้นเนี่ยร่วงลงไปอีกนะคะ เราอาจจะเผชิญกับแรงขาดทุนหนักกว่าเดิมก็ได้ จากเดิมนะคะที่เรามี 100 หุ้น 10 บาท พอลงมาเหลือ 8 บาท เราก็ขาดทุนประมาณสัก 200 บาทถูกไหมคะ แต่ยิ่งถ้าเราเติมเข้าไปเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะขาดทุนมากขึ้นจากสิ่งที่เราเติมเข้าไป เนื่องจากจำนวนหุ้นในพอร์ตของเราจะมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนะคะ การที่เราลงทุนเพิ่มหรือว่าเราไปถัวเฉลี่ยขาลงเนี่ยก็อาจจะทำให้เจ็บกับเจ็บ และนั่นก็เลยเป็นสาเหตุนะคะที่ทางด้านของ Paul Tudor Jones ค่ะเขาบอกว่า losers average losers นะคะ คนแพ้เท่านั้นแหละที่จะไปถัวเฉลี่ยขาลงค่ะ เพราะเขามองนะคะว่าข้อเสียของกลยุทธ์นี้มันมีอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็มีอีกหนึ่งสาเหตุเหมือนกันค่ะที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือจริงๆแล้วมันต้องกลับมาดูที่ตัวเรานะคะว่าจริงๆเนี่ยเรามีเป้าหมายการลงทุนหรือว่ามีกลยุทธ์การลงทุนเป็นแบบไหน เพราะว่าใช่ว่าตัว Paul Tudor Jones เนี่ยจะพูดถูกสำหรับทุกคนเสมอไปนะคะ เขาอาจจะพูดถูกสำหรับคนกลุ่มหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูก 100% สำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้ค่ะสำหรับใครที่เขาน่าจะพูดถูกนะคะ ก็คือต้องกลับไปดูว่าเขาเป็นใครค่ะ คือ Paul Tudor Jones เนี่ยนะคะเขาถือเป็นนักเทรดเดอร์เป็นคนที่เป็นนักเก็งกำไรนะคะ เขาก็มักจะหาจังหวะทำกำไรระยะสั้นจากราคาหุ้นที่ขยับขึ้นลง ก็คือเอาความผันผวนมาหาโอกาสในการทำกำไรให้พอร์ตของตัวเองนั่นเองนะคะ เขาก็จะซื้อขายในระยะเวลาสั้นๆ ดังนั้นพอมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนกับกลยุทธ์ที่เขาวางไว้ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาจำเป็นต้องตัดขาดทุนนั่นเองนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยจะทำให้พอร์ตของเขาเสียหายมากกว่า นั่นก็เลยเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมเขาถึงมองว่าผู้แพ้เท่านั้นแหละถึงจะถัวเฉลี่ยขาลงนะคะ แต่ตรงกันข้ามค่ะถ้าเราเนี่ยนะคะไปลงทุนในแบบระยะยาวนะคะ และเราก็รู้ว่าสินทรัพย์ที่เราลงทุนกิจการที่เราลงทุนหุ้นที่เราลงทุนเนี่ยยังมีอนาคตยังไปได้ต่อ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ได้มีอะไรเสียหาย เป็นแค่ แรงสะเทือนที่เกิดขึ้นจากความไม่มั่นใจความกลัว หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดมากระทันหันนะคะและส่งผลกับราคาระยะสั้นเท่านั้นท้ายที่สุดเนี่ยนะคะราคาอาจจะขยับขึ้นไปได้เนื่องจากพื้นฐานของสินทรัพย์นั้นหรือว่าพื้นฐานของกิจการนั้นของหุ้นตัวนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงยังขายของได้ยังทำธุรกิจได้ยังทำกำไรได้นะคะถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเราก็ลงทุนยาวพอไม่ว่าจะเป็น5ปี10ปีนะคะต่อรอบของวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งถ้าเราทำแบบนั้นนะคะก็ทำให้การถัวเฉลี่ยกับของที่ดีและมีอนาคตเป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องก็ได้เช่นเดียวกันท้ายที่สุดจะอยู่ที่ว่าตัวเราเองเป็นนักลงทุนแบบไหนมีเป้าหมายอย่างไรและมีกลยุทธ์อย่างไรนั่นเองนะคะนั่นก็เป็นวิธีที่1นะคะที่ทำให้เราเห็นนะคะว่าข้อดีของการที่เราเนี่ยถัวเฉลี่ยขาลงคืออะไรและมีข้อเสียตรงไหนนะคะใครเหมาะกับการที่จะซื้อเวลาหุ้นหรือสินทรัพย์ปรับตัวลงมาและใครอาจจะไม่เหมาะนะคะทีนี้มาดูอีกกลยุทธ์หนึ่งกันบ้างนะคะในช่วงที่ราคาหุ้นราคาสินทรัพย์ปรับตัวลงมาบางคนเขาใช้การ cut loss หรือว่าการตัดขาดทุนค่ะขาดทุนหรอปิดไปเลยนะคะแผลจะได้ปิดไปแล้วก็ไม่ให้เลือดมันไหลลึกขึ้นมากขึ้นหรือทำให้เราเกิดแผลที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะกลยุทธ์นี้จริงๆแล้วนะคะก็เกิดขึ้นตามหลักการลงทุนกับการบริหารความเสี่ยงเหมือนกันค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาเราลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งในโลกของการลงทุนเราทราบกันดีนะคะว่ามีขึ้นก็มีลงการปรับลงของสินทรัพย์แต่ละตัวแต่ละประเภทนั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับสภาวะของตลาดนะคะทีนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะหลายคนก็เชื่อว่าเวลาเราลงทุนแล้วเนี่ยเราก็ควรจะจำกัดความเสี่ยงด้วยนะคะหรือว่าเราควรจะลดความสูญเสียให้เกิดน้อยที่สุดนะคะหรือบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่ารับความเสี่ยงไม่ได้สูงหรอกเป็นการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะคะหรือว่า loss aversion ด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเราค่ะว่าเราเป็นคนแบบไหนทีนี้ถ้าเรามาดูก่อนว่าแล้วถ้าเราอยากจะตัดขาดทุนเนี่ยข้อดีข้อเสียของมันคืออะไรบ้างข้อดีเลยนะคะของการตัดขาดทุนเนี่ยก็คือป้องกันไม่ให้ขาดทุนมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้สภาพคล่องของพอร์ตของเรายังคงอยู่ด้วยนะคะอย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าเราเนี่ยบังเอิญเป็นแผลนะคะถ้าเราไม่มีการสมานแผลไม่ปิดแผลเนี่ยแผลของเรามันอาจจะยิ่งกว้างขึ้นลึกขึ้นเผลอๆติดเชื้อได้ด้วยนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยบางคนก็ตัดสินใจที่จะปิดแผลของตัวเองก่อนนะคะไม่ให้แย่ลงไปกว่านี้การตัดขาดทุนนะคะก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยไม่ยอมเสียเงินไปมากกว่าที่เสียไปแล้วนั่นเองนะคะเช่นเมื่อสักครู่ที่บอกไว้ว่าถ้าหุ้น A เราซื้อ100หุ้นในราคา10บาทถ้าลงมาเหลือราคา8บาทนะคะพอร์ตของเราจาก 1,000 บาทนะคะก็จะลงมาเหลือ800บาทค่ะสิ่งที่คน cut loss เขาจะทำกันก็คือเขาจะตัดขาดทุนตรงนั้นเลยนะคะยอมเสีย200ดีกว่ายอมให้มันไหลจาก800ลงไป เรื่อยๆนะคะ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแหละค่ะว่าเขาจะตั้งกลยุทธ์ในการตัดขาดทุนไว้เท่าไหร่นะคะ บางคนก็คิดเป็นสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์นะคะ เช่นบอกว่าถ้าพอร์ตตัวเองเนี่ยลงมา 10% จะตัดขาดทุนเลย บางคนก็บอกว่า 20% รับไหวค่อยตัดขาดทุนแล้วแต่เลยนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่ากลยุทธ์ของเราเงินลงทุนของเราความสามารถในการรับความเสี่ยงของเรานั่นเอง เพราะอย่าลืมนะคะว่าแม้จะเป็น 10% แต่ 10% ของเงินแต่ละก้อนไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเราลงทุนแค่ 1,000 บาท 10% มันก็คือ 100 บาท แต่ถ้าว่าเงินของเราเนี่ยมันใหญ่ขึ้นโตขึ้นพอร์ตของเรากลายเป็น 100,000 บาท 10% มันจะกลายเป็น 10,000 บาทนะคะ ถ้า 1 ล้านบาท 10% คือ 100,000 บาท และแน่นอนว่าถ้าเรามีพอร์ต 10 ล้านบาท 10% นั้นคือ 1 ล้านบาทเลยค่ะ เราต้องดูด้วยนะคะว่าเรารับการขาดทุนหรือการสูญเสียได้มากน้อยแค่ไหน การตัดขาดทุนก็เลยเป็นกลยุทธ์ที่หลายคนนำมาใช้นั่นเอง นอกจากนี้นะคะ การตัดขาดทุนเนี่ยยังมีข้อดีที่ทำให้เราเนี่ยนะคะไม่ต้องใช้แรงเยอะมากในการปั้นพอร์ตกลับมาให้ได้เท่าเดิมค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าสมมตินะคะที่เราเคยคุยกันไปเนี่ยยิ่งพอร์ตเราขาดทุนลึกเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะทำให้พอร์ตของเรากลับมาเป็น 100% เท่าเดิม ยิ่งยากขึ้นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขกันสักหน่อยดีกว่า ถ้าพอร์ตของเรานะคะขาดทุน 10% นะคะ จาก 100 ลงไปเหลือ 90 เราต้องทำให้เงิน 90 ที่มีอยู่เนี่ยนะคะ มีกำไร 11% ค่ะ ถึงจะกลับไปได้ 100 เหมือนเดิม ยิ่งถ้าไหลลงไปลึกลงเรื่อยๆนะคะ เช่นขาดทุน 20% เหลือ 80 เนี่ย มันต้องทำให้เงิน 80 เนี่ยมีกำไรเป็น 25% นะคะ ถึงจะกลับมาออฟเซ็ตเป็น 100 เหมือนเดิม และยิ่งถ้าลึกลงไปกว่านั้น เช่นขาดทุนไป 50% นะคะ แปลว่าเราต้องทำกำไรจากเงิน 50 บาทที่มันยุบลงมาเนี่ยให้ได้ 100% ค่ะ เพื่อเติมกลับไป 50 บวก 50 ให้ได้ 100 เท่าเดิมนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเรายิ่งปล่อยแผล ยิ่งปล่อยการขาดทุนให้ไหลลึกลงไปเท่าไหร่ ไม่ยอมตัดขาดทุน โอกาสที่เราจะกลับมาให้ได้พอร์ตเท่าเดิมเนี่ยยิ่งยากขึ้นเท่านั้น ก็เลยถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ตัดสินใจตัดขาดทุนค่ะ แต่เหรียญมี2ด้านเสมอนะคะ เราคุยกันบ่อยๆนะคะ การตัดขาดทุนหรือว่าการ cut loss ก็มีข้อเสียด้วยเหมือนกันค่ะ ถ้าบังเอิญนะคะว่าสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยนะคะ การค่อยๆไหลลงมาของสินทรัพย์นั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะชั่วคราว แล้วไม่นานมันดีดกลับขึ้นไป การตัดขาดทุนเท่ากับเราเนี่ยนะคะ ยอมเฉือนเนื้อตัวเองไปแล้วส่วนหนึ่ง เพราะว่าเราขาดทุนไปแล้วแน่ๆนะคะจะ 10% 20% และเราก็อาจจะพลาดโอกาสตอนที่มันกลับมาเป็นขาขึ้นได้เช่นเดียวกัน เช่นสมมติ 1,000 บาทนะคะในการลงทุน 100 หุ้นหุ้นละ 10 บาทเนี่ยนะคะ ถ้าเราเห็นราคามันไหลลงมาเหลือ 8 บาท พอร์ตของเรายุบลงไปเหลือ 800 บาท ถ้าเราตัดขาดทุนเราเสียไปแน่ๆและ 200 บาท แต่ถ้าเรานะคะไม่ตัดขาดทุนนะคะ แล้วราคาหุ้นค่อยๆขยับขึ้นจาก 8 บาทเป็น 9 บาทและกลับมา 10 บาทเหมือนเดิมก็อาจจะทำให้พอร์ตของเรากลับมาเท่าเดิมโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้แต่เมื่อเราตัดขาดทุนไปแล้วเท่ากับเราเสีย 200 บาทนั้นเสียแล้วเสียเลยนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะถ้าใครจะใช้กลยุทธ์การ cut loss นี้นะคะก็ควรจะใช้การตั้งจุดตัดขาดทุนหรือว่าจุด cut loss ที่เหมาะสมนะคะแล้วที่สำคัญคืออย่าให้มันลึกจนเกินไปนะคะเพราะว่ายิ่งลึกเท่าไหร่การกลับมาก็ยากเท่านั้นและยิ่งลึกเท่าไหร่ถ้าบังเอิญมันกลับมาเราก็จะเจ็บมากเท่านั้นด้วยนั่นเองค่ะสุดท้ายนะคะเฟิร์นเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะถัวเฉลี่ยเนี่ยนะคะอย่างแรกที่เราคุยกันเราทำได้ค่ะแต่ว่าต้องมี2คำจำไว้นะคะ1ก็คือต้องเป็นของดีกับ2คือต้องมีอนาคตค่ะเพราะว่าถ้าเป็นของดีแต่ไม่มีอนาคตถัวเฉลี่ยไปก็ใช่ว่าจะดีนะคะและที่สำคัญถ้าเราเนี่ยไม่เห็นว่าอนาคตมันเป็นยังไงเราก็ไม่เห็นมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อเพิ่มเอาเงินของเราไปถมเพิ่มเลยนะคะโอกาสในโลกการลงทุนวันนี้มีเยอะมากดังนั้นอย่าลืมค่ะว่าเรานั้นเป็นคนไทยก็จริงแต่โอกาสการลงทุนของเรานั้นกว้างกว่าแค่ในประเทศกว้างกว่าแค่สินทรัพย์ที่เราซื้อได้ในประเทศไทยเท่านั้นด้วยนะคะทีนี้สุดท้ายค่ะก่อนที่เราจะตัดสินใจไม่ว่าจะถัวเฉลี่ยเพิ่มเมื่อราคาสินทรัพย์ลงมานะคะหรือว่าเราจะตัดขาดทุนเมื่อราคาสินทรัพย์ร่วงลงมาเนี่ยเราจะเลือกแบบไหนนะคะในช่วงจังหวะไหนเมื่อไหร่ควรจะทำดีเนี่ยนะคะถามว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรจริงๆแล้วเรามีอยู่สักประมาณ4คำถามค่ะที่อยากให้ทุกคนลองค่อยๆถามตัวเองดูนะคะมาดูคำถามแรกก่อนค่ะคำถามแรกก็คือเป้าหมายการลงทุนของคุณคืออะไรกันแน่เป้าหมายเนี่ยนะคะชัดเจนทีเดียวนะคะว่ามันจะทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นว่าเราจะไปทางไหนเช่นถ้าเราเก็งกำไรระยะสั้นอย่างที่ทางด้านของพอล ทูโดโจนส์บอกไว้เนี่ยนะคะเราก็ไม่ควรที่จะถัวเฉลี่ยตอนราคาร่วงลงมานะคะสิ่งที่เราควรทำมากกว่าก็คือการตัดขาดทุนค่ะเพราะว่าสินทรัพย์นั้นหรือว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดการไว้ตั้งแต่ต้นแล้วดังนั้นการซื้อขายระยะสั้นๆเราอาจจะรอให้มัน rebound กลับมาหรือว่ารอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยากตัดขาดทุนน่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่านะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าใครเป็นการลงทุนระยะยาวการลงทุนระยะยาวเรารอคอยได้และเราก็รอให้สินทรัพย์นั้นให้หุ้นตัวนั้นให้กิจการนั้นๆเนี่ยค่อยๆฟื้นกลับมาก็ได้เช่นกันหรือบางครั้งเนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นปัจจัยชั่วคราวจากภาวะตลาดจากเรื่องเซนติเมนต์หรือว่าความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนที่ไม่ได้กระทบกับกิจการถ้าเป็นแบบนั้นการที่เราจะตัดขาดทุนเลยก็อาจจะเสียประโยชน์มากกว่าแต่ตรงกันข้ามนะคะถ้าเราไปถัวเฉลี่ยขาลงก็อาจจะทำให้เรามีโอกาสในการซื้อของดีในราคาเซลล์ได้ มากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราค่ะว่าจะเก็งกำไรหรือว่าเป็นเป้าหมายการลงทุนระยะยาวจะได้เลือกให้ถูกทางนะคะคำถามที่2นะคะคือตัวเราเองเนี่ยแหละยอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าแต่ละคนรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันนะคะเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่รับได้แต่ละคนก็ไม่เท่ากันเหมือนกันเพราะว่าเงินของเรายิ่งน้อยยิ่งอาจจะเสี่ยงได้สูงค่ะแต่ถ้ายิ่งมากหน่อยเราเองอาจจะไม่อยากรับความเสี่ยงมากนะคะเพราะว่าความเสียหายในอัตราเดียวกันแต่เม็ดเงินที่ต่างกันเนี่ยมันส่งผลต่อพอร์ตการลงทุนของเราแตกต่างกันสิ้นเชิงนะคะดังนั้นกลับไปถามตัวเองค่ะว่าเรารับการขาดทุนได้แค่ไหนจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่อย่าลืมย้อนกลับไปดูด้วยนะคะว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยมันเท่ากับกี่บาทในพอร์ตของคุณโดยเฉพาะเมื่อพอร์ตของเราผ่านไป5ปี10ปีนะคะเราอาจจะเคยตั้งเป้าการตัดขาดทุนไว้ที่ 10% แต่ว่าถ้าพอร์ตโตไปแล้วจาก 100,000 เป็น 1 ล้านจาก 1 ล้านเป็น 10 ล้านเนี่ยเราอาจจะค่อยๆปรับสัดส่วนของการตัดขาดทุนของเราให้ลดลงมาเหลือ 8% หรือ 5% ก็ได้เวลาสูญเสียทีหนึ่งเนี่ยจะได้ไม่เจ็บหนักมากนักค่ะคำถามที่3นะคะคือต้องกลับไปดูสินทรัพย์ที่เราลงทุนค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะคะว่าถ้าเป็นหุ้นประเทศไหนเราก็ต้องดูนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาหุ้นประเทศนี้นะคะดัชนีการลงทุนของประเทศนี้หรือแม้แต่เศรษฐกิจของประเทศนี้เขาเคยลงแล้วขึ้นมาได้หรือไม่ลงแล้วใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะกลับขึ้นมาได้เพราะว่าแต่ละตลาดแต่ละดัชนีหุ้นแต่ละอุตสาหกรรมหุ้นแต่ละตัวก็จะมีลักษณะบางอย่างที่ไม่เหมือนกันนะคะยกตัวอย่างหุ้นสหรัฐนะคะที่ถือว่าเป็นหุ้นที่มี Market Cap มากที่สุดในโลกหุ้นสหรัฐคุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วพอปรับตัวร่วงลงมาเนี่ยไม่ว่ายังไงเขาจะกลับขึ้นไปได้เสมอและทุกครั้งที่เขาขึ้นไปก็จะมีราคาที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะนี่เป็นประวัติศาสตร์นับหลายสิบปีทีเดียวของหุ้นสหรัฐนะคะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราเห็นหุ้นสหรัฐร่วงลงเนี่ยหลายคนก็อาจจะใช้กลยุทธ์ที่เขามองว่าเป็นโอกาสอย่างเช่นการเข้าไปลงทุนเพิ่มนั่นเองค่ะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับความเสี่ยงอย่างที่บอกไปด้วยนะคะตรงกันข้ามค่ะหุ้นบางตลาดหรือว่าสินทรัพย์บางประเภทนะคะพอเวลาราคาปรับตัวลงมาแล้วพฤติกรรมในอดีตก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าเวลาขึ้นเนี่ยใช้เวลาขึ้น1ปีขึ้นไปจุดสูงเลยแต่เวลาลงเนี่ยอาจจะลงมา2ปี3ปี4ปี5ปีก็มีนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นวัฏจักรแบบนี้ repeat เรื่อยๆในอดีตที่ผ่านมาเราก็ต้องกลับมาถามตัวเองแหละค่ะว่าแล้วเราจะทนอยู่กับมันไหมเราจะยอมถัวเฉลี่ยลงไปลึกๆหรือเปล่าหรือว่าเราจะยอมตัดขาดทุนเพื่อที่จะเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนในสิ่งที่มีอนาคตมากกว่าดีกว่ากันนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าสินทรัพย์นั้นเป็นอย่างไรนะคะลองดูข้อมูลในอดีตประกอบได้ด้วยค่ะและข้อที่4ข้อสุดท้ายนะคะก็คือเราต้องดูนะคะว่าปัจจัยแวดล้อมเปลี่ยนแปลงหรือไม่ สิ่งนี้สำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะยุคสมัยของปัจจุบันที่การทำธุรกิจ อุตสาหกรรม หรือแม้แต่พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ ธุรกิจไหนที่เคยรุ่งเรืองในอดีตนะคะ วันนี้อาจจะกลายเป็นขาลงแล้วก็ได้ ถ้าเรายังยึดติดอยู่กับธุรกิจนั้นกับหุ้นตัวนั้นกิจการนั้นตลาดนั้นประเทศนั้นเนี่ยท้ายที่สุดนะคะ เราอาจจะเป็นคนที่ถูก disrupt พอร์ตของเราอาจจะถูก disrupt แล้วก็ไม่สามารถที่จะเติบโตได้เองค่ะ ดังนั้นเวลาเราลงทุนสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องรู้นะคะว่าเรากำลังใส่เงินไปกับสินทรัพย์อะไร เขาทำเงินได้ในรูปแบบไหน และอนาคตของเขาดีจริงหรือไม่นะคะ เพราะถ้าเราตอบคำถามเหล่านี้ไม่ได้ อย่าเอาเงินของเราไปลงทุนกับอะไรเลย เก็บเงินสดไว้ก็ไม่ใช่ว่าจะผิดแปลกแต่อย่างใดนะคะ อย่างน้อยที่สุดเราก็รู้นะคะว่าเงินสดของเรามันจะมีดอกเบี้ยเข้ามาแม้ว่าจะน้อยหน่อย แต่ก็ปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจมากกว่าไปลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้นั่นเองค่ะ และนั่นก็คือวิธีนะคะที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะว่าเวลาตลาดขาลงหรือว่าสินทรัพย์ที่เราลงทุนไปเนี่ยร่วงลงมา เราควรจะทำอย่างไรกับมันดีนะคะ จะถัวเฉลี่ยไหมหรือว่าจะตัดขาดทุนดี สินทรัพย์เดียวกันนะคะ บางจังหวะอาจจะเหมาะกับรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เราคนเดิมเนี่ยนะคะอาจจะทำการถัวเฉลี่ยกับสินทรัพย์หนึ่งแต่ไปตัดขาดทุนกับอีกสินทรัพย์หนึ่งก็ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกลยุทธ์นี้เรียกว่า customize เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองลงทุนอะไร สิ่งที่เราลงทุนนั้นเป็นลักษณะแบบไหน แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าเงินของเราไม่มีใครบอกกับเราหรือว่าแนะนำเราได้เท่ากับเราดูแลมันเองนะคะ ก็หวังว่าตลาดขาลงในแต่ละรอบเราจะต้องเป็นผู้รอดให้ได้นะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่สามารถรักษาประคองพอร์ตของเราได้และกลายเป็นพอร์ตแตกขึ้นมา ถ้าเป็นแบบนั้นเราอาจจะมองโลกการลงทุนในเชิงลบเกินไป ทั้งที่ในความเป็นจริงเราก็บริหารจัดการความเสี่ยงได้เหมือนกันค่ะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor